โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขุดดินถมท่อนะผม ขุดดินกบท่อนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาแมคโครอ่าตัก ถมครึ่งหนึ่งนะผมแล้วก็เอารถไถอีกครึ่งหนึ่งนะผม เอาใจคนชอบแมคโครแล้วก็ชอบรถไถด้วยนะผมก็รถไถมันไวดีเนาะ นะครับเดี๋ยวรถไถด้วยนะผมมารถไถด้วยแล้วกันนะครับโอเคลุยกันเลยครับผม ว้าวเดี๋ยวลุยกันเลยลุยกันเลยลุยกันเลยโอเค มาเดี๋ยวรถไถ รถไถบ้างดีกว่าเรามาลองดูกันว่า รถไถมันจะแรงแค่ไหนเนาะผมว่ารถไถมันจะตำช่วงช่วงเนี่ยช่วงดิน ช่วงดินกองใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะผมเดี๋ยวรถไถมา เฮ้ยรถไถอ๋อรถไถอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเคเรารถไถมาด้วยครับผมรถไถมาตำนิดนึงนะผม แม่ทำไมหญ้าแถวนี้มันน่าขุดดีจังวะเออมันเป็นหญ้าดีว่ะทุกคนพอเราขุดปุ๊บหญ้าก็จะหาย ไหนนะ <laughs> เออว่ะ ก็ดีครับผมก็ดีมาจอดไว้ตรงนี้อ่ะเออเดี๋ยวเอารถไถมา รถไถมาลองดูครับผม ว่ารถไถมันจะแรงแค่ไหนนะครับรถไถมันก็ มันจะดันเยอะไม่ได้เหมือนแมคโครแล้วมันจะดันเยอะไม่ได้เหมือนแมคโครทำไมมันวิ่งช้าจังวะ ปกติมันต้องวิ่งเร็วไม่ใช่เหรอโอ้มันจะพังหมดแล้ววะ เดี๋ยวต้องมีวาระซ่อมครั้งใหญ่ครับผมมีวาระซ่อมครั้งใหญ่แน่นอน เดี๋ยวให้มันพังเยอะๆก่อนเดี๋ยวเอาไปซ่อมทีเดียวเลยนะครับ แฟบเลี้ยวเข้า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 แฟบโอเคไปผม เดินไปเลยเดินไปเลยโอเคแล้วชนตรงนี้ลงลงเลยครับผม ชนตรงนี้ลงไปเลยบืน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 เปี้ยงโอ้โหแรงแรงแรง กูแรงมากแรงมากแรงมากทุกคนแรงมากอือหือ มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่มันจะใช้ได้ไหมเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนี่ บืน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 แรงไหมแรงจริงไหมแรงจริงไหม แรงจริงไหมแรงจริงไหมเอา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 เดาแล้วเว้ยเดาแล้วเว้ย โอ้ ไหนดูดิมันแรงจริงไหมวะแรงจริงไหมไหนดูดิเอาอีกสักครั้งดิ บืนปาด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 โอ้โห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  แรงจริงไหมนี่แรงจริงไหมนี่พี่แรงจริงไหม เหมือนที่คำล่ำลือไหม แม่มันจะเหมือนแมคโครไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาดินกองนี้ไปด้วยนะครับ ไม่รู้จะเก็บไปได้หรือเปล่าเนี่ย เอรู้สึกมันไม่คล่องแคล่วเหมือนภาคสามเนาะ ขับนี่เวลาจะเลี้ยวนี่มันก็หยุดมันจะหยุดนะครับผม ปืดปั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 ดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหถ้าดันไปได้ผมก็ว่ามันก็บางมันก็เกินไปเนาะดินกองตั้งใหญ่นะถ้าดันไปได้อะ โอ้ยโอเค อ่าก็ทำให้มันสีสีเขียวมากที่สุดมันก็ได้แล้วนะครับ เกมนี้นะปาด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  <laughs> พูดอะไรของผมเนี่ยฮะ ไปไปดิไปดิ อ่าถอยตั้งลำใหม่ถอยตั้งลำใหม่ปื้ ถอยตั้งลำใหม่ถอยตั้งลำใหม่เออไป เออไปเยี่ยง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  โอ้มันเราต้องเอาไปทีละครึ่งผ่านว่ะผมว่าเต็มผ่านมันมันแรงเกินไปนะ <laughs> อ่าอ่าเหมือนเราจะคิดว่ารถเราแรงเกินไปอ่ะถ้าไปเต็มผ่านอ่ะเออ เออโอเค อือ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวแมคโครมาขุดดีกว่าป่ะเพราะว่ารู้สึกว่าผมว่าไปไม่ไหวนะเอ้ยมันก็ได้อยู่นะเนี่ยถ้าไปครึ่งผ่านอ่ะ อือปั๊บอ่าเรียบร้อย ไปครึ่งผ่านก็ได้อยู่นะจะว่าไปเนี่ยเออ ไหนไหนลองลองครึ่งผ่านดูลองครึ่งผ่านดูเออครึ่งผ่านนี่น้องไม่เอาได้ไม่เอาเต็มผ่านครึ่งผ่าน ครึ่งผ่าน โอ้โห มัน ไปยากจริงว่ะ อี โอเคถอยผม วู ป๊าบนี่มันก็มันเหมือนกันนะเนี่ยไปวื้อเบิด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  <laughs> ครึ่งผ่านไปครึ่งผ่าน ครึ่งผ่านมันก็เต็มมาเต็มผ่านอยู่ดี โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเอาไมโครบ้างนะครับ เปลี่ยนเอาไมโครบ้างเปลี่ยนเอาไมโครบ้างโอ้โหดูดูดูรอยเราดันดิ <laughs> ดูรอยเราดันมันโคตรสมจริงอ่ะ หรือเปล่าวะไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่สมจริงหรอกเออไม่สมจริง ไปแล้วครับแมคโครกันดีกว่าเออแมคโครนี่ไวครับผมไม่เอ้ยไม่แมคโครช้าผมช้าแต่ชัวร์ครับผม ไปทีละบุ้งกีทีละบุ้งกีนี่แต่ว่าเออ มันก็ไปเรื่อยๆมันมันมันไม่ได้ดันมัน มันไปไม่เยอะแต่มันไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดินไปตึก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  โอเคเดี๋ยวเราจะเอาดินด้านหลังนี่ออกไปก่อนนะครับเอาดินด้านหลังออกไปก่อนนะ ฟ้าเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆนะมันไปได้เรื่อยๆนะฟ้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขุดสบายสบายชิวๆนี่ยื่นไปได้เลยครับผมยื่นไปได้เลยนี่ สบายชิวๆนี่แฟบนี่ เออนี่มันยื่นไปได้เลยนี่ นี่ครับผมแมคโครมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับโอ้โห เดี๋ยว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 ฟ้าบจกป้ายจกป้ายนี่ครับผมไป แฟวนี่ครับผมงัดโอ้โหเราต้องมาถมตรงที่เราตกแล้วเนี่ย <laughs> มาถมตรงที่เราตกนะครับอืม อย่าตกไปอีกนะอย่าตกไปอีกนะ แมคโครเรายังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับนี่มันพังหมดแล้วนะนี่ดูดิ อ่าดูจากหลอดหลอดตะการตั้งค่าครับผมถ้ามันมีสีเขียวมันจะมันจะ ถ้ามันไม่มีสีเขียวมันจะแสดงว่ามันพังหมดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เรายังไม่มีเงินซ่อมเลยนะทุกคนนะ ใครก็ได้ครับผมโอนให้หน่อยครับแม่ไม่มีตังค์ครับผม <laughs> ไม่มีตังค์ซ่อมรถครับผมไม่น่าสงสารเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวเราดันเอ้ยเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวให้รถไถมาดันต่อครับผม ให้รถไถมาดันต่อนะ ดันดินนี่ไม่ใช่ดันต่อเออมันต้อง มันต้องดันดินครับผมถึงจะถูกต้องนะครับ โอเคฟ้า ป้าไปโอเค ฟ้าโอ้ งัดครับผมงัดมาโอเค จวดครับผม ตรงไหนยังไม่เต็มก็เติมไปครับผมเติมไปให้เต็มนะครับ เติมไปให้มันเต็มนะครับผมโอ้ตรงนี้มัน ทำไมมันกองสูงจังนี่ ก็ว่าอยู่ เดี๋ยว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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออถอยก่อนเออ เออไปเดินหน้าไป เออไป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  โอ้มันสูงเกินนะมันสูงเกินนะทุกคนนะ สูงเกินนะผมสูงเกินไปนะครับ ชิวโอเค โอเคเดี๋ยวรถไถมาดันตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันถึงตรงกองใหญ่ๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาแมคโครไป เอ่อเอาแมคโครมาตักต่อครับผมไป อันนี้เดินเดินไปจอดไว้ก่อนอย่าตกอีกนะอย่าตกอีกอย่าตกอีกไอ้น้องอย่าตกอีกเออ ขับรถบ้าบออะไรเนี่ย โอเคจอดไว้ตรงนี้แหละเออ ไปเดี๋ยวรถไถไปต่อครับผมมันอัดกี่นาทีแล้วทำไมเพลินยังวะเจ็ดนาทีเองโอเคได้น่าจะเสร็จอยู่นะ น่าจะเสร็จอยู่มั้งครับโอเคไป เออไปกันเลยไปกันเลย เนี่ยว่าแมคโครเราก็จอดอยู่ตรงนี้แหละเออ ก็ทำดีเหมือนกันนะทำดีเหมือนกันนะ เออไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเกมมือถือแต่ว่าค่ายนี้เขาทำดีอยู่แล้วผม เออค่ายนี้เขาทำเกมแบบว่าสุดยอดมากเลย ดันไปบื้อปัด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 เออดันไปผม ดันไปดันไปเออให้มันกบให้หมดเออนั่นแหละดี อ่ารู้สึกว่าเราจะ มันดินมันจะกองใหญ่เกินไปใช่ไหมวะ ไม่รู้อ่ะ ลองดูผมมา ไปครับผมไปอืนป้าบมือครึ่งผานดิครึ่งผานดิ โอ้เต็มผานก็ได้ว่ะเต็มผานก็ได้ว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้พอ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  ถอยผมถอยถอย รู้สึกว่าเราจะต้องมาตกแต่งพื้นเนี่ยเอาหินมาโรยอีกโอ้โหแล้วก็เกรดอีกโอ้โหอีกยาวนานนะผม <laughs> อยู่งานนี้ยาวแน่นอนนะผม ไม่ต้องห่วงครับ งานนี้ยาวๆผมหลายคลิปโอ้โหบอกเลยว่าสิบยี่สิบคลิปอะผมว่า <laughs> ยิ่งกว่าทำโคกน้องนาอีก <laughs> เออไปไปวืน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 โอ้โห ถอยครับผมถอย นี่แหละเราเราจะดันเอ่อดินกองนี้แหละไปไม่ได้นะครับ วืนบืนวืนนั่นไงว่าแล้วโอ้โหมันดันไปไม่ได้ครับผมต้องใช้แมคโครนะครับ โอ้โหมันต้องใช้แมคโครนะครับผมมันดันมันดันไปไม่ได้นะทุกคนนะ มันแบบมันแรงมันไม่ถึงอ่ะเอียโอเคถอย วืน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 เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเกมนี้จะเสพเข้าหัวสมองผมแล้วนะ โอ้ว่าจะเอาให้เสร็จภายในคลิปนี้มันจะเสร็จไหมนี่มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ อ๋อโอ้โหหกสิบห้าเองทุกคน มันทำยากจริงนะผมว่าไม่น่าจะเสร็จว่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ คลิปหน้าก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> คลิปหน้าอีกแล้วเหรอ โอ้ยมันไม่น่าจะเสร็จนะครับ โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเรื่อยๆครับผม อือป้าบโอเค ฟ้านี่ผมเอาแมคโครผสมรถไถเนี่ยทำงานร่วมกันนะผมเสร็จไวครับเสร็จไว ป้าแมคโครผสมรถไถครับผม ผสมผสานนะครับผสมผสานกันนะผม นี่รถไถมันดันกองดินกองนี้ไม่ไหวใช่ไหมแล้วก็แมคโครมาช่วยครับผม เออแมคโครมาช่วยนะครับปึ๊บนี่เออทำงานร่วมกันครับผมทำงานร่วมกัน นะครับผมทำงานร่วมกันนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอเคเราก็โยนไปให้เขานะครับ งานนี้จ้างทั้งหมดเกือบล้านเลยนะทุกคนนะเกือบล้านเลยนะเก้าแสนเลยนะเนี่ย หรือเปล่าวะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเก้าแสนครับผม เก้าแสนเอ็ดเลยนะ <laughs> เกือบล้านเลยนะอืมแบบว่า รวยแล้วแต่ว่าเออแต่ว่ามันก็ทำยากจริงๆนะ ทำยากมากครับผมทำยากมาก โอ้โหทั้งเอ่อทั้งเอาหินมาโรยแล้วก็บดอัดอีกอะไรอีกโอ้โห เออต้องไปเอาหินมาโรยแล้วก็บดอัดอีกนะทุกคนนะไม่ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องบดอัดอีกเนี่ย นานแน่นอนครับผมนานแน่นอนครับงานนี้ครับผม ขนาดไอ้ไอ้นี้ยังยังไม่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยขนาดถมแค่นี้มันยังนานเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ภาคสองนี่มันทำนานจริงนะทำงานเนี่ย ถ้าเล่นแบบเล่นแบบไม่หยุดนี่เป็นชั่วโมงครับแต่ละงานเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบไม่หยุดนะ ชิ โอเค ป๊ามาเอ่อรถไถน่าจะดันได้แล้วมั้งผมว่าเนี่ย หรือเปล่าวะ น่าจะดันได้แล้วแหละนะครับอืม โอ้โหโอ้โหดันยากดันยากโอ้โหได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะพี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เออ เจ็ดสิบเอ็ดเอ้ยเจ็ดสิบสี่อืมเราได้กี่นาทีแล้ว สิบสองนาทีแล้วโอ้โหทุกคนนะครับสำหรับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมมันยาวนานแล้วนะครับเดี๋ยวจะเบื่อนะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอารถไถมาดันกันต่อนะครับผมโอเคผมสวัสดีครับผม